วัสดี ยินดีต้อนรับสู่ Garry's Mod เวอร์ชัน Roblox เอาล่ะ ผมจะมาบอกเลือดของ monster ที่เป็น NPC ฟรี ก็คือเป็น NPC อ่ะ ที่มันฟรีอ่ะ ที่เราหา ที่เราสามารถเสกได้อ่ะ เอาล่ะ มาเริ่มจากตัวแรกกันเลย ตัวแรกภาษาไทยชื่อว่าปูหัว ไอพวกนี้มันน่าจะก๊อปเอออะไรนะ Garry's Mod มา ไอตัวนี้จะเลือดต่ำกว่าห้าสิบเท่าที่ผมไปคำนวณมาจาก damage ปืน damage ปืน เออคำนวณโคตรยากเลย เอาล่ะ ไอตัวนี้อ่ะเนาะ ก็ damage มันก็จะสามารถฆ่าเราได้เลย ก็ยิงทีเดียวแตกเนาะ แค่ใช้ปืนพกเอง ก็มันก็จะเลือดน้อยมาก แต่จะฆ่าเราได้เลย ต่อไปซอมบี้ เอาล่ะ เดี๋ยว ซอมบี้จะเลือดหนึ่งร้อยนะ เอาล่ะ มา แล้วซอมบี้จะโจมตี damage ก็สี่ร้อยประมาณเออหกอืม เดี๋ยวนะ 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 ขอคิดคำนวณก่อน เอ่อสี่ร้อยเอ้ย ลบสามร้อยหกสิบเจ็ด damage มันก็ประมาณสามสิบสามอ่ะไอตัวเนี้ยแป๊บนึงขอเติมเลือดอุ้ยเสียงคนน่ากลัว ก็ไอ้นี่ก็ใช้ปืนพกยิงสองตัวตายเนาะอันนี้คือลูกโม่นะ หมายถึงลูกโม่ไม่ใช่ เอ็ม พี เก้า เนี่ยลูกโม่จะอันนี้ ส่วน เอ็ม พี เก้า จะอันนี้ โอเค เอ่อ ฮิวก่อน เต็มแล้วนี่ อันนี้ก็เซิร์ฟออนไลน์เนาะ ผมก็เลยไม่มีปืนพระเจ้า อันนี้ปืนพระเจ้าอยู่ผมจะรีวิว เอาล่ะ เอาล่ะ ไอตัวนี้ก็เลือดหนึ่งร้อยเนาะ ผ่านไป ส่วนในตัวนี้ซอมบี้เร็ว ก็จะเลือดประมาณหนึ่งร้อยแล้ว damage มันก็ประมาณเท่าไหร่ ก็ อืม ประมาณสามสิบสอง เออ อ้าว นัดเดียวแตกเลยเหรอ อันนี้ผมไม่แน่ใจ แต่น่าจะนัดเดียวแตกแหละ ส่วนอันต่อไป มันก็ประมาณหนึ่งร้อยแหละ แต่ผมยิงใกล้มันเกินไปไหม ผู้คุ้มครองพลเรือน เอาล่ะ ไอตัวนี้ก็เลือดหนึ่งร้อยเนาะ แล้วมันโจมตีเราได้ ตอน เอ่อ ตอนแรกผมเห็นเป็นสี่ร้อยห้าสิบห้าเนาะ สี่ร้อยห้าสิบห้าก็ ตอนที่มันโจมตีผมอะ ผมมองทันอยู่ ห้าร้อยลบสี่ร้อยห้าห้า ก็ damage ประมาณสี่สิบห้า ประมาณนะ ผมหมายถึงประมาณ โอเค เติมเลือด โอเค ตัวต่อไป ไอ้พวกนี้ก็จะเลือดประมาณหนึ่งร้อยเนาะ มา มาดูกัน ไอ้ตัวนี้ damage เท่าไหร่ อู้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  ก็ประมาณยี่สิบอะ damage ประมาณยี่สิบเท่าที่ผมดูมาแล้ว เอาล่ะ แล้วก็ตัวต่อไปก็คือไอตัวนี้ลูกซอง เอาล่ะ มาดูซิ damage เท่าไหร่ damage ประมาณสี่สิบเก้าเออ เลือดก็หนึ่งร้อยอ่ะเฮ้ยมันหลบกระสุนได้ด้วย อือ เลือดก็ประมาณสี่ไม่ไม่ damage ก็ประมาณสี่สิบเก้าเนาะ อ่าฮิวก่อน โอเค ต่อไปก็เป็น ตัวนี้ เลือดหนึ่งร้อยห้าสิบ อืม damage ประมาณสิบสองอืม ผมเพิ่งเห็น damage ประมาณสิบสองเออใช่สิบสองสิบสอง เอาล่ะ ผมเห็นเร็ว ส่วนตัวเนี้ยเลือดเก้าพันเยอะที่สุดละใน เอ็น พี ซี ทุกตัว ซึ่งวิธีฆ่ามันวิธีเดียวที่ง่ายที่สุด นั่นก็คือ ใช้ปืนจรวดหรือว่า อาร์ พี จี ใช่ เราต้องใช้ อาร์ พี จี นี่เนาะ Strider มัน damage ประมาณ ก็ประมาณมัน ประมาณเจ็ดอืมถ้าแต่มันจะยิงรัวมาก เฮ้ย อาร์ พี จี ก็ฆ่ามันไม่ตายอ่ะคิดดูดิ อาร์ พี จี damage น้อย damage น้อยกว่ากัน ต้องใช้ อาร์ พี จี กี่ครั้ง โอ้สามครั้งก็ยังไม่ตาย โอ้โห ต้องใช้สี่ครั้งอ่ะ คือแบบเออเยี่ยม นี่เขาก็สร้างมาจากเหล็กเนาะเขาทำได้ไง ไม่เข้าใจ ส่วนพลเรือนก็จะไม่มี damage เนาะ มันจะเหมือนเป็น bot test นี่ เอาล่ะ ก็เลือดหนึ่งร้อย นั่งพูดงงๆส่วนลูกซองก็จะ damage ร้อยห้าสิบประมาณนะ ผมหมายถึงประมาณ ผมไม่แน่ใจ damage ที่แท้จริงของมันเลย ส่วนนี้ก็พวกนี้ก็เลือดหนึ่งร้อยเนาะ ก็คัด ก็เดี๋ยวดูซิถ้าโจมตีมันจะโจมตี
Hooves and all.
ไม่นะ
Can't remember the last time I had.
ผมไม่แน่ใจ damage
No.
ผมไม่แน่ใจ damage นะ อันนี้ผมไม่แน่ใจ เพราะมันไม่ทำร้ายเราเลย โอเค ตัวต่อไป อืม ซอมบี้พิษ เดี๋ยวนะ ขอดูก่อน ซอมบี้พิษเลือดเท่าไหร่ อืม เออ ชิมันปล่อยลูกน้องมันออกมาด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนขอดูก่อน หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก เลือดประมาณหกร้อยห้าสิบเออใช่ ไม่เลือดหกร้อยเออ เลือดประมาณหกร้อยไอตัวเนี้ย ส่วนลูกน้องของมันก็เลือดเหมือนไอตัวนี้เลย นี่ มันก็จะ damage เท่ากับไอลูกน้องตัวนั้นเลยไอตัวสีนี้ แต่น่าจะร้ายแรงกว่า เอ่อเดี๋ยวนะ เดี๋ยวยาแป๊บจะตายแล้ว โอเค ถ้าคุณอัพสุขภาพให้มันเต็มหนึ่งพันอ่ะคุณจะได้ achievement ด้วยนะ achievement เออเรื่องหนึ่งพันมันระดับ impossible เลยผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาทำเพื่ออะไร ส่วน G-Man ก็เลือดประมาณหกร้อยห้าสิบ ใช่ไอตัวเนี้ย หนึ่ง สอง สาม นี่เนาะก็ประมาณหกร้อยห้าสิบ โอเค ส่วนตัวสุดท้ายนั่นก็คือไอหน่วย นี้ก็เลือดประมาณร้อยห้าสิบ ใช่ไหม หนึ่ง สอง อ้าว อ๋อ น่าจะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบหรือไม่ก็หนึ่งร้อยนี่แหละอันนี้ไม่แน่ใจถ้าคุณอัพตรงนี้ตรงถึงเต็มอ่ะคุณจะได้ achievement เลย แค่นั้นแหละ เอาล่ะแล้วคลิปนี้ก็ยังไม่จบ ได้ คลิปนี้ยังไม่จบ เอาล่ะต่อไปเราจะมา test damage กัน เริ่มจาก crowbar เลย หนึ่ง สอง สามสี่ สี่ครั้งใช่ไหมสี่หารหนึ่งร้อย อืมสี่หารหนึ่งร้อย ก็ damage ไอ้ crowbar ก็ประมาณยี่สิบห้านะแล้ว เอ็ม พี เก้า มา เอ็ม พี เก้า เอ็ม พี เก้า หนึ่ง สอง
I just knew it was gonna be one of those days.
สาม สี่ ห้า หก หกครั้งเหรอ หนึ่งร้อย หารหก ก็ประมาณสิบเจ็ดเออ damage ประมาณสิบเจ็ดอาวุธอันนี้ กระสุนก็เยอะมาก เอาล่ะมาต่อไป เอ็ม พี เก้า damage มันจะไม่ค่อยแน่นอนอ่ะ ผมผมต้อง หนึ่ง สอง สาม สามแล้วก็ห้าเออ ห้าหารหนึ่งร้อย
แล้วครับมันก็แจ็คสัน บาน
ห้า
บาน ไปไมเคิลแจ็คสันมาแล้ว
หารหนึ่งร้อย damage ประมาณยี่สิบอันนี้ผมประมาณนะผมไม่แน่ใจ
นี่ไอ้บาน
damage ไอ เอ็ม พี เก้า ก็ประมาณยี่สิบปืนรวมมันจะ
อาบานดูสิ
ไม่ค่อยทราบ damage
เป็น ของจริง
อ๋อนี่ไง เอาล่ะต่อไป
ว้ายว้าย
ปืนเออปืนรัวอีกอันหนึ่ง ผมไม่แน่ผมไม่รู้ชนิดมัน หนึ่ง
Someday,
สอง สาม
this will all be a bad memory.
สี่ ห้าห้าครั้งก็ยี่สิบเหมือนกันนะเนี่ย
เอาอีคิวอาทิปเหรอ
แล้วนี้ก็ร้อยห้าสิบเนาะอันนี้ก็ประมาณหกสิบแปด
อีคิว
เออ
อาทิปเหรอ
ของกู เอาล่ะมาดู sniper กันคือมันยิงคนทีเดียวตายอ่ะง่าย
สวัสดีค่ะพี่ชองค่ะนะมายาพี่
ๆฮะ ตายเลยเหรอ อืม เอออย่าอย่าเออเออ อย่าค่ะพี่ มัน
อย่า
เย้มัน
ทีเดียว
ฆ่าดิ
มาก
ตายอ่ะ มันทีเดียวตายอ่ะผมไม่แน่ใจว่ามัน
โอ้โหอีคิวอ่ะ
อะไรอะไรเหรอไอคิว
sniper damage เท่าไหร่
ดาเบจหนึ่ง
sniper บางทีก็อาจจะยิงทีเดียวตายก็ได้
แต่มันยิงตัวเลื่อนหกร้อยตายอ่ะ
ตามเกมเนาะ
แล้วแต่เกม ดาเมจหนึ่งพัน
อืมตัวหกร้อยห้าสิบมันก็ตายหรือว่าต้องใช้ตัวนี้วะ
ว้าแวน ใช่
แต่ถ้ายิงตัว
หนึ่ง
ถ้ายิงตัว damage แค่ห้า damage
สอง
damage
ร้อยห้าสิบถ้ายิงเหลือ damage
สาม
ไม่ยิงตัว damage สอง
สี่ ห้า หก
ไปอยู่ด้านหน้า
เจ็ด
เฮ้ยเดี๋ยว
แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่
สิบห้า
สิบห้า
สิบหก
สิบหก สิบหกครั้งใช่ไหม สิบหกหารเก้าพัน เก้าพันหารสิบหก ก็ได้ประมาณ โอ้ damage เยอะอยู่นะประมาณ ห้าร้อยหกสิบสาม
ล้าน
ห้าร้อยหกสิบสามเฉย
ล้าน
ผิด ห้าร้อยหกสิบสาม
ห้าร้อยแค่ห้าร้อย
ห้าร้อยหกสิบสามนะ damage โคตรเยอะเลย
แค่ห้าร้อย
เอาล่ะต่อไปก็อาวุธ ระเบิด มาดูกันว่า P-Man มันจะ G-Man มันจะเท่าไหร่ มันจะตายไหม ถ้าระเบิดอันเดียว
ทำไมคิวไม่ใช้ปืนของแอดมินล่ะ ของ
พี่ไม่ได้ อันนี้โหมดเออโหมดออนไลน์
ผู้ช่วย ทำไมคิวไม่
โอ้โห ทีเดียวแตกเลย
อีคิวทำไมไม่เอาปืนของผู้ช่วยอ่ะ ทำไมไม่เอาปืนของผู้ช่วยอะ
ไม่เอา
มันเอาได้ มันยิงรัวมากเลย ไม่ไม่จำกระสุน infinity ด้วย
เอาก็ดูสิ พี่ พี่เล่นในเซิร์ฟออนไลน์ อย่างคุณเข้ามาแล้ว ถ้าเซิร์ฟออนไลน์มันจะไม่ได้
เอาได
เออ
้
ต้องสู้กับ Strider จริงดิ แต่มันต้องยิงตรงหัวนะ อันนี้ก็น่าจะประมาณใกล้เคียงกับอันนี้มั้ง ก็ประมาณห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยปิดประตูด้วย
นี่คิว
อัดประตูด้วย
ห้าร้อยถึงเจ็ดด้วย ประมาณนั้น โอเค ต่อไปก็ปืนจรวด มา เราต้องเสก Strider เพราะว่ามันเลือดโคตรเยอะเลย
คุณฟัง ว่าอยู่แล้วบอกเขาไม่เอาออกมา
โอนต้น
หนึ่ง
โอนถ้าให้เฮียไปด้วยต้องเล่นของฝา
สอง
อะไรนะ
ถ้าถ้าต้นให้ถ้าต้นให้เฮียไปด้วยเฮียต้องเล่นของ
สาม โอ้ไม่โดน สามไม่โดน สอง
อะไรนะถ้าต้นให้เฮียไปเอาของฝาด้วย
สามสามแล้ว
เฮียต้องเล่นของฝา
สี่ครั้งใช่ไหม สี่ครั้ง
แต่เขาไปหน่อย
สี่ครั้งเอ่อ
อีคิวพาออนต้น
แป๊บหนึ่ง เก้าพัน หาร
เดี๋ยวออนต้นจะช้าเกินไป
สี่ โอ้โอ้ย อะไรเนี่ย สองพัน
ท่านผู้ชมคะอย่า
สองพันสองร้อยห้าสิบ ก็ damage ก็ประมาณนี้เนาะ สองพันสองร้อยห้าสิบ
สองพันสองร้อยห้าสิบ
อืม
อืม
โอเค คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อ
โอเค
ลาก่อน